วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภารกิจการดูแลและติดตามพลายมะม่วงดำเนินอย่างต่อเนื่องเป็นวันที่สอง
ให้ยา บาดม่วนหน่อย
เจ้าหน้าที่ชุดติดตามช้างชุดที่เจ็ดจากฐานปฏิบัติการป้องกันรักษาป่า
โอเคส่งไปค้างไว้
เขายายดา
ส่งค้างไว้
ได้ลงพื้นที่ที่หมู่เจ็ด ตำบลหนองบัว อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง
ครับเอายาไปก่อน
โยนยาแล้วครับแล้วหยิบกล้วยละ
เจ้าหน้าที่รายงานว่าพลายมะม่วงกินอาหารและยาได้เพียงครึ่งเดียวเท่านั้นครับ
ปอกเปลือก
โดยวิธีการกินของเขาก็คือปอกเปลือกกล้วยน้ำว้าแล้วก็บี้จนแหลก แต่พอเจอยาที่ผสมอยู่ในกล้วย
โยนเปลือกทิ้ง
พลายมะม่วงเขาก็หยุดกินทันที เขาเนี่ยคงคิดอะไรในใจอยู่ครับ
โยนมาอีกโยนมาอีก
กล้วยไรฟะ ขมจัง
โยนมาอีกโยนมาอีก
เพื่อปรับกลยุทธ์ในการดูแล วันนี้ทีมงานจะเปลี่ยนจากการให้กล้วยน้ำว้าเป็นกล้วยหอมแทนครับ เพราะวันแรกที่พลายมะม่วงกินจนหมดก็คือกล้วยหอมซึ่งรสชาติน่าจะถูกใจเขามากกว่า
ตก
สำหรับงบประมาณที่ใช้ในการดูแลครั้งนี้กลุ่มเซฟคนเซฟช้าง ได้สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการซื้อผลไม้สำหรับการรักษาและบำรุงพลายมะม่วง
โยนโยนไปอีกลูกเฮ้ย
ในส่วนของอาการนั้น เจ้าหน้าที่แจ้งว่าพลายมะม่วงมีอาการซึมเล็กน้อยครับ จึงได้ปรึกษาหมอต้น ซึ่งเป็นสัตวแพทย์ที่รักษาพลายเขียวหวานหรือพลายมะม่วง หมอคาดว่าอาการซึมน่าจะเกิดจากฤทธิ์ของยาครับ ไม่น่าจะมาจากบาดแผล เพราะว่าบาดแผลเริ่มเล็กลงและก็มีอาการฟื้นตัวที่ดีขึ้น
ลุงนี้ป่ะ เดี๋ยวรอให้ขยับไปแล้วเข้าไปดูว่ายาหล่นหรือเปล่า ยาหล่นใช่ไหม
ขอบคุณทุกความช่วยเหลือในการดูแลพลายมะม่วงนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามการอัปเดตอาการของเขาในครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ
บีบยาออกหมดอะ
มีทำไมอ่ะ
ไม่หรอก